ไอ้หนึ่งไอ้หามทำอะไรลงไปเนี่ยโอ้โห
ตอนนี้พี่ก็มาออกบูธข้างโรงเรียนนะแถวรังสิตนี่แหละ กำลังมาสั่งงานพี่ไก่เขาก็ธุรกิจกำลังไปได้ดีเลยตอนนี้เดี๋ยวไงก็ส่งข่าวไปบอกแล้วกันนะ ไงก็ขอจัด ดูแลร้านตรงนี้ก่อน ฮัลโหลพี่ไก่
ฮัลโหลครับเจ้านาย
อยู่ไหนแล้วพี่
โอ้สักครู่อาจารย์กำลังไปครับกำลังไปครับใกล้ถึงแล้วเนี่ยให้มันใช้งานน้องมันอยู่เนี่ยก็จัดการงานไม่เสร็จสักทีเนี่ยเสียเวลามากเลยอ่ะ
อ๋อใกล้ถึงแล้วเนาะ ผมโทรมา confirm ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธแล้วนะครับก็รอพี่กับลูกน้องมาอีกคนนึงเนาะ
ครับครับเจ้านายครับครับครับไอ้หนึ่งเร็ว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 เลยเร็วเร็วมึงเร็วเร็วเลย
เดี๋ยวเจอกันพี่ครับโอเคครับ
โอ้โหเจ้านายจะเล่นกูแล้วเนี่ย เร็วๆครับโอเคครับเดี๋ยวผมไปแล้วครับเจ้านายครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับ เร็วๆเร็วๆเร็วเร็ว สวัสดีครับโอ้โห
อ้าวสวัสดีไก่สวัสดีไก่สวัสดีพี่
ผมรีบมาเต็มที่เลยครับเจ้านายขอโทษ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะ
ช้าไอ้หนึ่งมันช้าครับผมบอกโอ้โหผมเหนื่อยมากเจ้านาย
<laughs> ไม่เป็นไร
บอกหลายครั้งไม่ฟังเจ้านายมีอะไรให้ผมรับใช้ไหมครับวันนี้
อืม นี่เลยก็ พรุ่งนี้จะมีงานเนาะก็ที่คุยกันไว้
ครับผมเจ้านายได้ครับ
ครับนี่เดี๋ยวมานี้นิดนึง
ได้ครับเจ้านาย
นะพี่ไก่รบกวนตรงนี้ก็ผมอยากให้มันอยู่ตรงนี้โต๊ะแล้วก็
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เพิ่มโต๊ะอีกสัก5โต๊ะเนาะตอนนี้มันมี3
ได้ครับได้ครับเจ้านาย
แล้วก็พวกไอ้สแลมเนี่ยผมต้องการให้เพิ่มนิดนึงพี่
ได้ครับได้ครับได้เลยครับได้เลยครับ
เพราะว่าแดดมันมาอะไรเงี้ย แล้วก็เรื่องเครื่องดื่มนะพี่
ได้ครับผมเจ้านาย
เรื่องเครื่องดื่มเรื่องไก่ทอดก็มาเพิ่มนิดนึงเพราะว่าพรุ่งนี้เด็กนักเรียนเยอะ
ได้ครับ เดี๋ยวจะเร่งน้องๆมันให้เพราะว่าเราก็ทำงานกันเต็มที่ครับ
โอ้ดีมากดีมาก
โหมันเหนื่อยมากเจ้านายเบื่อมากบน
ครับไงก็รบกวนพี่ไก่หน่อย
ได้เลยครับเจ้านายไม่เป็นไรครับเจ้านายเดี๋ยวผมจัดการให้
<laughs> ครับโอ้ครับครับ
ได้ครับเดี๋ยวจัดการให้นะครับเดี๋ยวผมยกอันนี้นะแล้วไปไว้ตรงนู้นให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวข้างในมีงานอีกนะมันไม่ใช่มีงานเดียวนะเว้ยเฮ้ย เร็วๆดิเร็วๆเร็วๆเจ้านายเข้ามาแล้วเกรงใจเขาหน่อย
ครับ
สงสารกูบ้างเนี่ยสงสารกูบ้าง
ครับพี่ครับ
โอ้โหมึงเนี่ยเดี๋ยวปัญหาเยอะปัญหาเยอะครั้งแต่ครั้งก่อนแล้ว
ครับ
ไปเร็วๆเร็วๆเลยยกนู้นไปทางนู้นนะเดี๋ยวข้างในมีอีกเยอะเลยเดี๋ยวไปเคลียร์ข้างในด้วยเร็วๆเร็วมึงเอามาเลยมาวางนี้เร็วๆเร็วมึงเดินเลยจะให้หลายรอบวะ โอ้โหเนี่ยเดี๋ยวเจ้านายเขามาไปวางตรงนู้นไปตรงนู้นไปเลย ไปวางนู้นเลย นี่เหนื่อยเนี่ยพูดเหนื่อยเลย ไปเร็วๆไปอีกมีอีกของมีอีกโอ้โห เอาวะสวะ จ้า ยังไงครับวันนี้ไปกินทานข้าวเหรอโอ้ยได้มีปัญหาเดี๋ยวพี่พาไปทานข้าวตรงนี้ทานอะไรดีหมูกระทะไหม หรือจะชาบูดีไอ้หนึ่งมึงเอาของวางงี้มึงเอาของวางเนี่ยหนึ่งไปนู้นวางนู้นวางนู้นวางนู้นเลย วางนู้นวางนู้น ไปวางเลยจ้า ขี้เกียจพี่เบื่อหลายครั้งแล้วนะพี่ แต่เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนนี้เราเจอกันนะ ไอ้หนึ่งไอ้หามทำอะไรลงไปเนี่ยโอ้โหมึงทำอะไรลงไปนี่รถเจ้านาย
พี่เดี๋ยว
ไม่ต้องพูดเลยไอ้ห่ามึงนี่โอ้โหตายห่าแล้วตายห่าแล้วอะไร
พี่ ฟัง
ฟังอะไรมึง
ผมก่อน
กูไม่ฟังแล้วกูเนี้ยเกี่ยวเจ้านายเองเลยกูตาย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 มึงเอ้ยรถเจ้านายทั้งนั้นเลยไอ้ห่าเอ้ย
พี่ไก่มีอะไรกันพี่ครับ
โอ้เจ้านายครับขออนุญาตครับนี่ครับเจ้านายดูรอยครับ
อ่า โอ
พอให้มัน้ทำงานครับเจ้านายแล้วมันก็ซุ่มซ่ามทำรถเจ้านายพังเนี่ยผ้มไม่ได้ทำเลยนะเจ้านายมันคนเดียวนะเจ้านายหักเงินมาเลยนะ
โอ <laughs> ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวอย่างนี้ไม่ไหวทำงานอย่างนี้เจ้านายอย่าเอาไว้นะบอกตรงอย่าหาคนใหม่มา
เนี่ยเป็นรอยที่ผมขับถอยเองชนเองตัวนี้
อ้าวจริงเหรอครับเจ้านายโอ้ยแต่ว่าเจ้านายต้องว่าต้องดุมั้งนะครับไม่ไหวทำงานก็ช้าหลายรอบแล้วผมพูดหลายรอบแล้วเจ้านาย
จริง เอางี้นะพี่ไก่เราก็อยู่กันมานานเนาะ
ครับ ครับผม
ผมขอพูดตรงๆเลยแล้วกัน
ครับผม
เพราะผมก็เห็นมาตลอด
เจ้านายเห็นอะไรครับแต่ผมทำงานอยู่นะเจ้านายผมทำงานอยู่นะ
เนี่ย ผมมาเห็นพี่ไก่เอาเปรียบเขาตลอด
ไอ้หนึ่งมานู้นวางนู้นวางนู้นวางนู้นเลย วางนู้นวางนู้น ไปวางเลย เร็วเร็วเร็วมึงเอามาเลยมาวางนี้เร็วเร็วเร็วมึงเดินเลยจะให้หลายรอบวะ โอ้โหเนี่ยเดี๋ยวเจ้านายเขามาไปวางตรงนู้นไปตรงนู้นไปเลย ไปวางนู้นเลย นี่กูเหนื่อยเนี่ยพูดเหนื่อยเลย คือแบบ ผมขอโทษครับเจ้านายผมขอโทษครับพอดีผมขอโทษครับ
โอเคไม่เป็นไร ผมอะอยากให้พี่ไก่อะ เห็นใจความรู้สึกน้องมันบ้างโหมันทำงานเหนื่อยเห็นไหมเนี่ย
โอ้แบบผมขอโทษจริงครับ
ผมเห็นตอนเที่ยงนะ ข้าวก็ไม่ได้กินน่ะ ผมเห็นพี่ไก่นั่งคุยโทรศัพท์อะ โหบอกตรงผมเห็นมาตลอดเลย แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าอยู่กับผมมานานผมให้โอกาสพี่ไก่แล้วกันครับต่อไปนี้ก็ดูแลน้องให้ดีก็
ครับผม
เวลาทำอะไรก็นึกถึงจิตใจน้องมันบ้างนะ
ครับผม
แล้วก็ช่วยน้องมันทำงาน
ครับผมเจ้านายผมขอโทษครับเจ้านายผมขอโทษครับผมขอโทษครับ
นะก็ตามนี้ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
พี่ขอโทษเลยพี่ขอโทษจริงๆน้องน้องพี่ขอโทษไว้พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ดีดีดี